我叫นับทองกองสมบัติ我9岁了，我是兰开圣保罗学校四年级的学生，谢谢。
โอ
ขอบคุณมากหมายเลข 8เดินโชว์โฉมหน่อยนะครับหมายเลข 8ครับนับทองกองสมบัติชื่อดีนามสกุลพร้อมเลยนะครับ
้ น้องนับทองค่ะ ค่ะ แล้วดูท่าทางการเดินนะพี่นก
เป็นลีลานางแบบมากนะครับ
ค่ะ
นับทองกองสมบัตินะครับกรรมการก็จะตัดสินให้เหลือแค่10คนสุดท้ายนะครับในรอบต่อไปนะครับ
ค่ะรอบแรกจะเป็นการเดินโชว์แล้วก็แนะนำตัวนะคะแต่ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก็จะมีการโชว์ความสามารถกันด้วยค่ะ
ใช่ครับ โอ้โหสวยงามมากทีเดียวนะครับหมายเลข8 ขอให้โชคดีนะครับมาถึงหมายเลข9กันบ้างครับ
ค่ะ
การแสดงของหนู จะเป็นการผสมผสานระหว่างชาติตะวันตกนะคะ และ วัฒนธรรมจีนกับวัฒนธรรมอีสานบ้านเราค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
There's a hero. If you look inside your heart, you don't have to be afraid of what you are. There's an answer. If you reach into your sorrow and the sorrow that you know will melt away. And then a hero comes along, who just strength to carry on, and you cast your feels aside, and you know you can survive. So when you feel like hope is gone, that a hero lies in you.
ไผว่าเมืองอีสานแลงสิจุงแขนเพิ่นไปเบิ้งเขาก็เต็มหน้าเจิงเพิงปลาก็เต็มน้ำมันสิแรงได้จังไดไผไทยเมืองไกลเมืองไกลไปมาได้จอดแวน้ำใจดีหลายแท้ซุ่มเฮาเศร้าอีสานเด้อค่ะเด้อ
โอ้เด้พี่ชายเอ๋ย บุญน้องบ่เค ยถูกความฮักจริงมาเจอ เมื่อได้มาพบอายคอยส่งจดหมายผ่านสายตาเมื่อทุกข้อเสนอ คือทำให้ใจคิดหลายแทนอ แม่นอยู่บ่คำเบา ตัวให้ผู้สาว หลงมนต์จักคนแล้วนอ อ่อนแต่ยามพอหน้า พอห่างสายตาก็หาใครต่อทักที่อายขอหัวใจว่างพอรับรองเจ้าได้ เป็นลมบ่มีฝนญาติแต่คนจะจริงใจ ญาติมาตีแรงว่าโสดชั่วคราวอยากแต่เพลินญาติแต่เจอคนหลายใจ ก็บอกเป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ไกลแต่ถ้าขอได้ อย่าให้จบแค่พบหน้ากัน 日进斗金。没我没我忙茶钱，夜郎茶月开花，没我千松线是我们微微的大中国。看鸦片的看柳眉波，忧愁的桥，明谢佛的罗布他是我的国王。玉镜斗金，
โอ้โห
谢谢。
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
น่ารักมาก หมายเลข 8 ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นหมายเลขคิด อุดรธานีประจำปี 2016 ได้แก่หมายเลข
เสียงหมายเลขไหนคะ หมายเลข หมายเลข
ยินดีด้วยนะครับกับ China Kids ของเรานะครับ ผู้ชนะเลิศได้แก่ หมายเลข 8 ครับ เด็ก
นะคะและน้องๆที่เข้าแข่งขันในครั้งนี้ถือว่าเก่งกันทุกคนค่ะลูกไม่ได้รางวัลไม่เป็นไร
ใช่แล้วครับ
ชนะใจคุณครูชนะใจทุกคนที่อยู่ในงานนี้ค่ะ
ที่สำคัญคือชนะใจตัวเองนะครับได้
ใช่ค่ะ
แสดงความสามารถบนเวทีอันยิ่งใหญ่นะครับในงานตรุษจีนอุดรธานีซึ่งอยู่ในปฏิทินการท่องเที่ยวของททท.ในปีนี้ขอเสียงปรบมือ